Tech for you.
Power Supply ของคอมพิวเตอร์ PC เครื่องนี้ได้มือสองมาไม่ทราบอาการเสีย PSU Power Supply Unit ของคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆ สมัยใหม่นี้เป็นสายแบบเสียบซ็อกเก็ตกันแล้วนะครับ ก็คือสามารถถอดสายเก็บได้ เสียบช่องเฉพาะที่ใช้งานอะไรอย่างนี้ ไม่ทำให้สายรกรุงรังนะครับแม้จะเป็นซ็อกเก็ตอย่างนี้ ก็เรียกว่าซ็อกเก็ต modular นะครับ จะทดสอบว่า supply ตัวนี้ดีหรือเสียยังไงนะครับ ทีนี้นะปกติเราจะจำสีเขียวนะครับตรง 24 pin เนี่ย ใส่กับสีดำใช่ไหมถ้าพัดลมหมุนก็แสดงว่าเครื่องทำงานได้อันนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดข้างหลังเอง อันนี้เป็น PSU ยี่ห้อ OCC หรือว่า OCZ 650 วัตต์ รุ่น ZT Series 650 วัตต์ก็ถือว่าเยอะก็เครื่องใหญ่อยู่ อันนี้เครื่องน่าจะผ่านการซ่อมหรือว่าผ่านการแกะการันตีวอยหลุดไปแล้ว แล้วก็สังเกตก็จะ มีรอยบิดเบี้ยวอยู่นะครับมีรอยบิดเบี้ยวมีรอยงัดอยู่ จะมีสายพัดลม อันนี้ฝุ่นก็ แยกออกไปก่อนตัวพัดลมนี้ ก็สังเกตด้วยตาเปล่าก่อนมีอะไรไหมไหม PSU ก็คล้ายๆกันนะครับอะไรส่วนมากก็ประมาณใกล้ๆเคียงกันนะ ก็ วัดดูสวิตช์ก่อนเนี่ยสวิตช์ปิดเปิดเนี่ย ต่อถึงกันไหม ปิด เปิด อันนี้สวิตช์ไม่ถึงกันนะครับเนี่ยสวิตช์ตัวนี้ นะ สวิตช์สกปรก นะ ทำไมเขาไม่ขนานกันนะ ถ้าขนานกัน ในตัวกระแสนะครับจะจ่ายได้เยอะนะสวิตช์เนี่ย ปล่อยว่างไม่มีประโยชน์ปล่อยทิ้งเปล่าประโยชน์เปล่าๆเนี่ยตัวนี้ ถ้าขนานกันก็จะ ดีนะครับเห็นไหม ฝั่งนี้ ขั้วฝั่งนี้ดีเห็นไหมครับเนี่ย ปิดเปิด เมื่อกี้ยังวัดดีเลย เนี่ย ปิด ส่วนตัวนี้นะ ไม่ติดแล้ว แสดงว่าสวิตช์เสีย ฟิวขาดไหม อันนี้ก็วัดยากหน่อยต้องถอดบอร์ดนะซ่อมสวิตช์นี้ก่อนเอาสวิตช์นี้ให้ติดกันก่อน ใช้ปากคีบมาจำโดยตรงก่อนเนี่ย คีบไปเลย นะใช้ปากคีบนี้นะครับ แล้วก็ เสียบสายปลั๊กไฟเข้าไป 1 2 3 4 5มีไหมหรือว่าฝั่งนี้ 1 2 3 4นี่เขา วางลำดับกันยังไง ไม่รู้เขาวางกันยังไงนะครับสายตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเนี่ยนะแต่รู้ว่านี่สีเขียวนี่แน่นอน นี่5โวลต์ standby สีม่วงนี่ ไฟ5โวลต์นะครับอันนี้ไฟ5โวลต์ออก5โวลต์ standby ออก ตัวนี้ลบน่าจะเป็นลบ12โวลต์ พวกนี้ยังไม่ออกแน่นอน5โวลต์12โวลต์ยังไม่ออก เพราะระบบยังไม่ทำงาน ก็ต้องแกะบอร์ดมาไล่ดูนะครับ ว่ามีอะไรเสีย ตัวเสียตัวไหนนะ ถอดบอร์ดเลย ที่แน่คือสวิตช์เนี่ยเสียแล้วตัวหนึ่ง ก็ออกมาเป็นชุดอย่างนี้เลย อันนี้ก็ไม่สกปรกมากเท่าไหร่ ก็วัดดู 4ตัวใหญ่ก่อนไฟค้างไหมนะครับเนี่ย400 โวลต์เนี่ย ไม่ค้างนะครับ ไม่ค้างแต่ตัวนี่สีเขียวนี่ ใช้ IC เบอร์อะไรเอ่ย 9S424 9S424 นะครับ PG เนี่ยสีเขียวเนี่ยตัวรีโมทจะเป็นรีโมทหรือว่าบางบอร์ดก็เขียนคำว่า PS ก็คือ power supply on นะ PS on สายจุดนี้ จุดนี้ปกติก็จะมี resistor pull up อยู่นะ100 โอห์ม เป็นไฟที่ออกมาจาก IC เลย อันนี้น่าจะเป็นหม้อแปลง APFC ก็คือ Active Power Factor Control นะอันนี้น่าจะใช่นะ ฟิวไม่ขาดนะครับ เพราะเมื่อกี้ ไฟ 5 โวลต์มี ไฟ standby 5 โวลต์มี ก็จะมี capacitor ตัวนี้จะเป็นตัว 5 โวลต์ standby อิเล็กโทรไลต์ตัวนี้ อันนี้ป้อนไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟ 300 จ่ายแล้วนะเนี่ย เนี่ย 327 โวลต์ ไม่ได้อยู่ที่ 4 หรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ไม่ได้อยู่ที่ 4 เดี๋ยวต้องไล่ดูอีกที อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ซ่อมแบบเป็นแบบถอดสายซ็อกเก็ตเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าอยู่ที่สายตรงไหนไง นี่สีเขียว นึกว่าอยู่ที่ 4 1 2 3 4 ไม่ใช่นะครับ PS on หรือว่า remote ไม่ได้อยู่ที่ช่องที่ 4 เหมือนสายตัวนี้ 1 2 3 4 5 อยู่ที่ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 นี่ 5ผมจะใช้สายตัวนี้นะครับ แล้ว ground นี้ 3 โอห์มไม่น่าใช่ 0 โอห์มเลยนะครับ อันนี้ 0 ใช่ อันนี้ 4 โอห์มไม่ใช่ ไม่ได้เรียงแบบนี้นะ ต้อง ไล่สายดูเอา นี่ผมจำแล้วทีนี้ตัวสายรีโมทหรือว่า PS on เนี่ย ทีนี้ก็จะ เปิดไฟเข้าไป นะครับ โหลดสว่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วนะ power factor ทำงานแล้ว นี่ก็วัดไฟออก นี่ ground 12 โวลต์ตัวนี้ 12 โวลต์ออกแล้ว อันนี้ 5 โวลต์ 3.3 โวลต์ออกแล้ว 5 โวลต์ 12 โวลต์ ปกติ ก็แสดงว่า supply ตัวนี้ทำงานปกติ on remote แล้ว on PS on แล้วเนี่ยไฟจ่ายตัวเสียก็คือตัวสวิตช์นี้ เปิดแล้วไม่ต่อนะครับ เกิดจากหน้าสัมผัสหน้า contact ของสวิตช์สกปรก ก็เปลี่ยนตัวใหม่หรือจะทำความสะอาดฉีดสเปรย์เข้าก็ได้ สามารถซ่อมได้นะครับ ซ่อมสวิตช์เนี่ย เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีซ่อม โอเคงั้นทีนี้ก็มาจัดการกับตัวสวิตช์ ตัวบอร์ดทำงานปกติ สวิตช์นี้ก็บอกแล้วตามที่บอกคือแนะนำให้ขนาน ขานะครับเพื่อการจ่ายกระแสได้ดีก็เนี่ยเผื่อสมมติว่า contact ฝั่งนี้สกปรกไม่ต่อนะครับก็ยังมีฝั่งนี้ช่วยนี่ฝั่งนี้ก็ยังทำงานได้ดีอะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้เสียอะไรอย่างนี้ ก็ยังช่วยกันนะ ก็ซ่อมตัวสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำวิธีซ่อมนะหากไม่มีเปลี่ยนใช้แบบซ่อมเอาแล้วกันลองดูว่าจะซ่อมได้ไหมนะหน้าสัมผัสไม่สัมผัสนี้นะครับ ถ้าอยากให้ง่ายก็บัดกรีสายออกก่อนบัดกรีสายออกก่อนนะครับจะได้ถอดออกมาข้างนอกจะทำง่ายๆ บัดกรีถอดสายออกแล้วก็ ถอดสวิตช์ออกมา ก็ใช้ ไขควงปากแบน กดตรงเดือยล็อกนี้ให้ยุบลง แล้วก็ดันออกไปข้างนอก นี้นะครับเพิ่งจะโผล่ เห็นไหมครับจะดูดออกมา ทำทั้งสองฝั่งข้างล่างข้างบน จะมีเดือยตัวล็อกอยู่ เข้าไปก็ดันออกเนาะ ทางนี้ด้วย ก็ดูว่าอันไหนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะครับตัว I อยู่ฝั่งนี้ตัว O อยู่ฝั่งนี้ หลุดออกมาแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้ก็ซ่อมตัวสวิตช์ ถ้ามีเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าจะซ่อมก็ลองดู ปกติก็เป็นตัว I เวลาเปิดนะครับอันนี้โหมีแต่ฝุ่น สีน้ำยาล้างคอนแทคได้ไหม ก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามันเกิดคราบออกไซด์ข้างในแล้ว ฉีดไปก็ สัมผัสไม่ดีแนะนำให้แกะซ่อมดีกว่า การแกะนะครับก็จำตำแหน่งไว้ให้ดี I ก็คือโยกมาฝั่งนี้ ใช้ไขควงปากแบนเล็กๆตรงนี้มันจะมีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสลักล็อกอยู่ทั้งสองฝั่ง แย่เข้าไปตรงนี้ แล้วดันง้างออกมาให้หลุดอย่างนี้ เห็นไหมครับจะหลุดออกมาอย่างนี้ ทำทั้งสองฝั่ง จับไปด้วยนะครับเพราะว่ามีสปริงข้างในเดี๋ยวเด้งหลุดหายนะเพราะเนี่ยพอหลุดออกมาแล้ว เห็นไหมแล้วก็ระวังลูกปืนด้วยนี่จะมีพวกเนี้ย เป็นตัว เวลาโยกเวลาเรากดก็โยกก็ตัวนี้เป็นตัวสัมผัส ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับแนะนำให้เอามาออกมาทีละตัว จะได้ไม่หลงไม่ลืม อย่างนี้นะ ซึ่งจะมีเนี่ย ตรงนี้เป็นหน้า contact นะครับเนี่ยเป็นตัวที่ไว้สัมผัส ขั้วหนึ่งก็สัมผัสตรงนี้ เห็นไหมก็จะสกปรกตรงนี้ อันนี้สะพานขั้วหนึ่งข้างล่างเห็นไหม เนี่ยในขั้วตัวนี้ นะเนี่ย พอเราโยกนะพอเราโยกนะปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอเราโยกดันไป มันจะกลายเป็นกดปลายตัวนี้ไปสัมผัสกับ ขั้วนะ ขั้วฝั่งนี้อะไรอย่างนี้ เห็นคราบสกปรกไหมครับเนี่ยตัวสกปรกหน้าคอนแทคนี้ ก็ใช้ไขควงปากแบนเล็กๆอย่างนี้ขูดคราบนี่แหละคราบออกไซด์คราบเขม่าออกไป เห็นไหมให้เงาเงา เห็นไหมก็จะเงาแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยเพราะว่าตรงนี้สัมผัสเป็นสะพานอีกขั้วหนึ่ง ขูดแค่ให้เงาเงาพออย่างนี้นะครับก็ทำทั้งสองฝั่ง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งไหนเป็นฝั่งสัมผัสต้องฝั่งนี้อยู่แล้วนะเนี่ย ปุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะ ขูดให้แค่คราบดำๆออกไป นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ก็วางไว้ตำแหน่งเดิม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็เอาตัวนี้มาทำ ฝั่งนี้ก็สกปรก นะครับดำๆเห็นไหม เนี่ย ดำๆเลย ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้งาน ปล่อยไว้ใช้เปล่าประโยชน์ ดำหมดเลย ต้องระวังหลุดหาย ชิ้นเล็ก นี่ยังไม่เล็กนะครับนี่ยังใหญ่นะ เจอสวิตช์บางตัวก็เล็กๆเคยซ่อมมาแล้วนะครับ ตอนนี้หลุดหายเรียบร้อยเลยเปลี่ยนสวิตช์ใหม่อย่างเดียว จริงๆเขาเคลือบไว้นะครับเป็นโลหะเคลือบ กันสนิมอยู่แล้วนะแต่ว่าด้วยอายุเก่าก็ เอาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็ต้องใช้ไขควงปากแบนเล็กเนี่ย คัตเตอร์เข้าไม่ได้ เสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้ อย่างนี้ ทีนี้ก็ใช้ Contact Cleaner ใช้สเปรย์ Contact Cleaner ฉีด เพื่อเคลือบเพื่อล้างอะไรอย่างนี้ ฉีดเคลือบไว้ ไม่แนะนำโซแนกนะครับให้เป็น Contact Cleaner อย่างเดียวเลยแล้วก็ล้างคราบสกปรกไป จะได้ กัดสนิมด้วยอย่างนี้ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งใช้สเปรย์พวก contact cleaner ที่แห้งนะครับ ที่ระเหยแห้งนะ ส่วนโซแนกจะไม่ระเหยแห้งไปนะครับจะเป็นทิ้งคราบน้ำมันไว้อยู่เพราะฉะนั้นไม่แนะนำ ยี่ห้อแล้วแต่เอาที่เรามี ก็ เช็ดด้วย cotton bud อีกทีหนึ่ง ตอนนี้น้ำยา cleaner นี่ก็ ทำการเคลือบไว้แล้วนะ ถ้ามี จระบีก็ใส่หน่อยก็ได้นะครับ จระบีขาวหรือว่าจระบี อะไรก็ได้นะ จระบีอย่างนี้ก็ได้ใส่นิดนึงเพื่อหล่อลื่น ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวไปเปื้อนคอนแทค ไปตรงนี้เดียวพอ ดูว่าตำแหน่งตัว I ตรงไหนนะครับ ตำแหน่งตัว I ตรงนี้ เราจะกดมาฝั่งนี้ ใช่ครับเนี่ย ก็ วางให้ตรงๆแล้วกดไปพร้อมกันเลยนะครับเวลาใส่เนี่ยอย่างนี้ กดเข้าไปพร้อมกันเขาก็จะเข้าตรงล็อก ตรงรูนี่เห็นไหมจะมีรู นั่นเองแค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม กดได้เดินด้วย ใส่จระบีใหม่ เหมือนของใหม่เลย นะครับ ถึงทั้งสองขั้วแล้ว อันนี้เปิดวงจรไม่ติด ปิดวงจร0 โอห์ม นี่ก็0 โอห์มโอเคนะครับก็ซ่อมได้ทั้ง2คอนแทคแล้วนะก็ติดตั้งเข้าเหมือนเดิม I อยู่ฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ ต้องจำให้ได้นะครับก็ยัดเข้าไปเลย ดันเข้าไปพร้อมกันนี่เองนะอย่างนี้ ทีนี้ผมจะขนานขั้วไอ้ contact switch เนี่ยเข้าด้วยกัน เพื่อเป็นการช่วยกันนะครับระหว่าง2 contact นี้ เพราะเดิมๆใช้แค่ขั้วเดียว ส่วนตัวนี้ปล่อยว่างไว้ไร้ประโยชน์ ทีนี้ผมก็จะขนานอย่างนี้ โดยใช้สาย โยง ระหว่างสองขั้วเนี่ย จะเป็นการช่วยกันแบ่งกระแส นะครับ ถ้าตัวหนึ่งสกปรก ไม่ทำงานอะไรอย่างนี้ อีกขั้วก็ยังทำงาน อย่างนี้ อีกเส้นก็ทำเหมือนกัน นี่ก็ต่อสายนี้เข้าไปเหมือนเดิม การขนานขั้วสวิตช์ช่วยกันแบ่งกระแสสวิตช์ตัวนี้ก็จ่ายกระแสได้เยอะอะไรอย่างนี้ รีวิว supply รุ่นนี้หน่อย PSU supply รุ่นนี้หน่อยเป็นยังไงนะครับ ตรวจเช็คดูว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ไฟ AC เข้ามาก็ผ่าน line filter ตัวนี้ กรองมา รู้สึกว่าจะกรอง 2 ชั้นเลยนะครับ กรองทั้ง line ทั้ง neutral นี้แบ่งกัน ผ่านฟิวมา ก็มาเข้า bridge diode มี varistor มี thermistor ไหม รู้สึกจะไม่มีนะครับ ก็มี capacitor กรอง noise กรองความถี่ตรงนี้นิดนึง ส่วนในฝั่งนี้ ก็มีแค่ capa นะ ไม่มี varistor นะครับ ไม่เห็น varistor กับ thermistor ผมไม่เห็น thermistor ตัวนี้น่าจะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับเขียวๆเป็นตัวไฟ DC แล้วที่เข้า power factor control ส่วน varistor AC ไม่เห็น มีแค่ฟิวส์ตัวเดียว ก็เข้ามานี่นะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงไอ APFC ก็คือ Active Power Factor Control Control ด้วยตัวเนี่ย IC ตัวนี้นะ เป็นโมดูล Control ทั้ง APFC แล้วก็ PWM ให้ Switching ให้หม้อแปลง Switching ก็คงจะเป็น MOSFET นะครับ เบอร์อะไรมองเห็นไหม 2N50 ก็คือ 20 แอมป์ 500 โวลต์ ปกติอย่างนี้นะครับ MOSFET 20 แอมป์ 500 โวลต์สำหรับ power supply ที่ 650 วัตต์ ถ้า power supply 550 วัตต์ จะใช้อยู่ 18 แอมป์ 500 โวลต์ อันนี้ใช้ 20 แอมป์ ถ้า 750 ก็เพิ่มไปเป็น 25 แอมป์อะไรอย่างนี้นะ เพิ่มไปเรื่อย พวกไดโอด พวกนี้ก็เป็นไดโอด rectify ไดโอดกระแสสูงนะครับ IC ตัวนี้ก็เป็น IC control ฝั่งขาออก ส่วน switching ก็ control ด้วยตัวนี้ โมดูลตัวนี้นะครับ จะมีเนี่ยพวก SMD พวกชิปข้างหลังด้วย มี RC มีไดโอด มีอะไรข้างหลังด้วย capacitor ใช้อย่างดีไหม ก็ใช้ดีอยู่นะครับ เป็น capacitor ของญี่ปุ่น ยี่ห้อนี้ Rubicon ก็ญี่ปุ่นก็ capacitor ดีอยู่ เป็น Rubicon ทั้งหมดหรือเปล่า นี่ก็ Teapo นะก็ดีนะครับตัวนี้ capa ถือว่าดีเลยใช้ capacitor ดี ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หลักการทำงานก็เหมือนกับ PSU ทั่วไป พวก 80 plus ก็แน่นอนต้องมี APFC ก็คือ Power Factor Control อยู่แล้ว เพื่อให้ได้ Efficiency สูงนะ 85 ขึ้นไปอันนี้ ใช้ทินเนอร์ทำความสะอาดแผงวงจรหน่อยเผื่อมีคราบ ความชื้น เดี๋ยวเกิดการลัดวงจรฟิวขาดอีก ไม่งั้นก็จะไปกัดพวกอุปกรณ์ชิปพวก R พวก C ครับทำให้ขาดยืดค่า การทำงานก็เพี้ยนไป เพราะว่าใช้งานนานแล้วก็แน่นอน มีฝุ่นมีคราบจับ มาจากพัดลมใช่ไหมครับพัดลมหน้าที่ดูดอะไรอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวก็ประกอบ เข้าไปนี่ก่อน ยึดสกรูเข้าไป ครับ เรียบร้อยจะได้ทดสอบ อันนี้ก็สายดูดซะแล้ว 1 2 3 4 5ครับก็หลังจากทำความสะอาดพัดลมแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับเก่าเขาใหม่เราก็ได้แค่นี้พอประมาณ ทดสอบดูทีนี้ ได้เสียบปลั๊กทดสอบดูนะครับพัดลมทำงานไหม เปิดสวิตช์แล้วนะครับ power factor ทำงานแล้ว แต่ทำไมกระพริบสว่าง นะก็พัดลมทำงานแล้วนะครับเสียงไม่ดังนะ ก็แสดงว่าจะเป็นตามอุณหภูมิรอบน่าจะตามอุณหภูมิ ไม่มีความดังปิด ก็ปิดเปิดด้วยสายรีโมทข้างหน้านะครับ อันนี้พัดลมก็จะหยุดแล้ว ก็แสดงว่าทำงาน ทีนี้ก็ เปิด โอเคนะครับ พัดลมทำงานปิดเปิดได้ วัดแรงดันไฟ จุดต่างๆเดี๋ยวผมวัดฝั่งนี้ ก็นี้กราว 5 โวลต์ 12 โวลต์ 3.3 โวลต์ กราว 5 โวลต์ 12 โวลต์ 3.3 โวลต์ ออกทุกซ็อกเก็ต พอดีไม่มีสายนะครับ ซื้อมือสองมาไม่มีสายมาให้ มาได้ตัวเครื่อง ถ้าจะใช้งานก็ต้องซื้อสายอีก หรือว่าไว้โมไว้ทำอย่างอื่น นี่เอาไว้ดู ภายข้างหน้าว่าจะใช้งานไหมหรือว่า เอาไว้โมทำอะไรนะครับ แต่ก็ซ่อมได้แล้วเพียงแค่สวิตช์เนี่ย เสีย นี่ก็ปิดเปิดได้แล้วพัดลมก็ทำงานปกติไม่เร็วหมุนรอบตามอุณหภูมิสวิตช์ตัวนี้ก็เปิด แสดงว่าเปิดด้วยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเปิดแล้วค่อยมา on ด้วยตัวนี้ถึงจะ on แน่เลย นะ เสียบแช่ไว้ไม่ได้รุ่นนี้ เนี่ยนะครับอันนี้ผมเสียบตัว on ไว้ตัวรีโมทหรือว่า PS on เนี่ยจำใส่กราวไว้เมื่อกับเรา on ไว้นะ แล้วพอปิดเปิดสวิตช์ข้างหลังเนี่ยอย่างนี้ตัวเครื่องไม่ทำงานนะครับไม่เหมือน power supply รุ่นอื่นต่อแช่ค้างไว้อย่างนี้มาเปิดสวิตช์ข้างหลังนี่ก็ได้เลยนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ ต้องมาปิดเปิด PS on อีก เนี่ย พัดลมถึงจะทำงาน นี่เป็นใช่อย่างนี้ PSU ยี่ห้อ OCZ นะครับ650 วัตต์ตัวนี้ก็สามารถซ่อมได้อาการไม่หนักเพียงแค่สวิตช์เสียหน้า contact ไม่สัมผัสก็ทำการซ่อมตัวสวิตช์เองนะครับไม่ได้เปลี่ยนตัวสวิตช์ใหม่นะซ่อมทำความสะอาดหน้าสัมผัสหน้า contact ใหม่แล้วก็ต่อสายเพิ่มเป็นการขนานหน้า contact ให้สามารถจ่ายกระแสได้เพิ่มด้วยเพราะเดิมๆปล่อยลอยไว้ไม่ได้ใช้งานเปล่าประโยชน์นะครับโอเคครับก็ปิด job นะคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ